นี่ครับผมจะมานำเสนอไอ้ขายซิ่นไหมนะครับนอกสำหรับคนที่ต้องการนะสอบถามมาเยอะก็เลยต้องทำให้ดูนะครับ ตรงไหนเอียงกับแม่ตัวเมื่อกี้ที่ถือแม่ถือคืออย่างเนาะ
ตีนมันตัวนี้
ตีน
ตีนไหมคือกัน
ตีนไหม
จ้ะ
เอามันอยู่ส่วนไหนเอา
มันอยู่ส่วนล่าง
โอ้ส่วนล่างโอ้ยส่วนตรงล่างเลยเนาะ
แบบว่านี่เขาสิเอาใส่เขาไปตัดประตูงามคือหยัง
โอ้นี่บ่
นี่ เออ เขามาเอานี่เขาเอาตัวนี้เขาก็เอาตัวนี้นำไปตัดใส่เป็นประตูงาม
โอ้เป็นผ้าถุงไอ้เป็นลายตรง
ตรงตีนมันนี่เออตรงตีนมันกับผ้านี่
ตรงตีนมันเลยเนาะ อืม
เออ
ไอ
ต่อไหม
ไอ้และที่ถือแม่ถือราคาหลายบันไดนะประมาณ
นี่บ่
แม่นตรงนี้เด้อ
นี่บ่
แม่น
2,000
ตรงนี้2,000เนาะ
แม่ขาย
ยาวจักไรยาวเมตรบ่
2 เมตร
2 เมตร2,000เนาะนี่เนาะตรงนี้
2เมตร 2,000
นี่ครับตรงก็2,000เด้อที่ยายแล้วถืออยู่เนาะแล้ว
นี่กะ
ตัวนี้คือสโลง
นี่ สโลงนี่2,500
สโลงนี่2,500 เป็น
เพราะว่ามันเข็นเบิดนะคุณ
โอ้
สโลงแม่ตรงหนึ่งบักใหญ่
ใหญ่เนาะ
2,500แม่ขายแต่2,500สโลง
โอ้ใหญ่แห้งแม่นี่
มันใหญ่แล้วเขาสโลงไปเฮ็ดตรงแม่
จักเมตรก็ใหญ่เลยนี่
ฮะ
จักเมตรดิ
2 เมตรกว่าพอแล้วนี่
2 คูณ 2บ่
2 คูณ 2คนแล้ว
โอ้ใหญ่เนาะ ของใหญ่ไง
เออพอสโลงต้องเฮ็ดจังซี่ตัวลูก
โอ้ย2 เมตร2คูณ 2
แม่ขาย 2,500
2,500
สโลง
ไอ้ซินไอ้ตัว 2,000นี่2,500แล้วตัวไอ้ตัวไอ้ ดำๆที่อยู่ข้างล่างนะครับ
นี่บ่
แม่น
คือกัน
2,000คือกันบ่
สินราคา2,000 ตัวนี้ก็2,000ตีนมันนี่300
อืม โอ้ตัวนี้300
เออเอาติดใส่นี่เขาถาบใส่นี่นะเขาซื้อไปนี่เขาจะไปถาบใส่เขาตัดเป็นประตูงามคือหยังเป็นเพื่อสั่น
โอ้นี่ 300 เนาะ
เออเออเออ300ไหมคือกัน
แต่ตีนมันนี่300เด้อคือเป็นไหมแท้เนาะ
เออไหมคือกันเมื่อนั้นเขาก็มาเอาอยู่
บ่
สองตีนแม่สิ
ตัวนี้ตรงละ2,000เนาะ
2,000ม้วนนี่
2,000นะครับ2,000
ตัวนี้ก็2,000
ตัวนี้ก็2,000เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็
2,000คือกัน
เอาว่าคือ2,000เบิดนั่นเนาะ
เออแต่ว่าสลง2,500
ถ้าว่าโซโล2,500เนาะ ใครสนใจนะครับก็ ทัก inbox มาเลยนะครับเนาะ หรือโทรมาตามเบอร์โทรนะครับ
ไหมแต่แท้ 100%
เป็นไหมแท้100%ครับไม่ได้ย้อมแมวแน่นอนครับ
เฮ็ดเองกับมือ
ของแท้ๆเลยครับนี่
ของแท้เลี้ยงเองตำเอง
อยู่อำเภอทุ่งศรีนะครับเนาะอำเภอทุ่งศรีจังหวัดอุบลนะครับใครสนใจไหม จริงๆครับตำจากมือของยายเรานั่นแหละที่เรา นี่คือสุดยอดนะครับ2,000 นะครับสโลง 2,500นะครับอย่าลืมนะครับเด้อใครสนใจอย่าลืมทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ
ยายตำเอง ไปให้ผู้เฒ่านุ่งแบบว่า สินนี้มันเป็นสินของเมืองอุบลนะบรรพบุรุษใส่ตะกี้นี่
ใจ
แม่ก็เลยเฮ็ดไว้
สินเที่ยวนี่บ่
สินเที่ยวนี่สินบรรพบุรุษใส่
เขา ของอุบลโดยแท้เลยบ่
ของอุบล
สินเที่ยว
เออสินเที่ยวตัวนี้นี่
อ๋อนี่คือสินเที่ยวเด้อ
เออ
ไอ้บันเคยเห็นผมกับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเพิ่งรู้จักนะครับนี่คือสินเที่ยว
สินเที่ยว แม่ก็ตำอยู่เลยคือกันสินเที่ยวนี่ก็ไหมคือกัน
บ่
เออสินไหม
สินไหมแท้ด้วยกัน
ตัวนี้ราคา 1,500
1,500เอาก็ถือกระมู
มันบ่ได้อันนี้นะ
บ่มีลาย
มันบ่ได้เฮ็ดยากคือม้วนนี่
บ่ โอ้ ซิ่นทิวนี่เฮ็ดง่ายกว่าซิ่น
เออ ซิ่นเฮ็ดง่าย
ไหมแท้กัน ตรงละ
ไหมแท้คือกัน ตรงละ 1,500
โอ้ งามเนาะ สีมันเรียบๆ ดีไหม
เขาก็มาซื้อไปใส่อยู่ได้ล่ะ
บ่ เนี่ย
นั่น
ไหมแท้ดิ
ไหมแท้
ไหมแท้คือกัน
เฮ็ดหลายอันหลายอย่าง เฮ็ดหลายแบบ
มันบ่มีลาย มันเลยบ่แพงบ่นี่
เออ มันเป็นซิ่นบรรพบุรุษ ซิ่นทิวนี่
ซิ่นคนเก่าแก่ คนโบราณ
ซิ่นคนเก่าแก่ คนโบราณใส่ อันซิ่นนี่ได้บ่ แม่นบ่ใส่เขาซื้อไปไว้ก็เป็นขวัญเฮือนขวัญซาน เป็นสิริมงคล
บ่ ตัวนี้นะ
ซิ่นทิวนี่
โอ้ นี่เด้อครับเด้อ พี่น้องใผอยากได้ซิ่นทิวนะครับ เป็นไอ้ซิ่นโบราณบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษใส่แต่
ใส่สมัยเก่า
แต่ดั้งแต่เดิมพุ้น
แม่น ไป
ก็เลยอนุรักษ์ไว้ เฮ็ดไว้นะ
อนุรักษ์ไว้ เป็นไว้เป็นขวัญเรือนก็ได้ บ่ใส่
เป็นขวัญเรือนก็ได้ มันเป็นสิริมงคล ซิ่นแต่บรรพบุรุษใส่
ทิวนะครับเนาะ
เออ
อยากได้ก็อินบ็อกซ์สอบถามมาเลยครับ 1,500 ครับ ต่อตรง
1,500 ตัวนี้แม่ขาย 1,500
ต่อตรงหนึ่งนะครับเนาะ ซิ่นทิวซัก
แม่เฮ็ดสามเครือ พอได้มันเบิดเหลือเท่านี้
บอก เออ ขายดีแฮงเลยครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ใครสนใจก็
แบบว่าผู้เฒ่าเขาซื้อไปให้ของขวัญพ่อแม่นะ
เลยนะครับ